สักครั้งจะได้ไหม
ขอเชิญด้านในเลยนะครับ บริษัทของเรานำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับคุณภาพดีแต่ว่าราคาถูกกว่าท้องตลาดนะครับ
ดอกไม้ริบบิ้นอะไรเนี่ยอย่าทิ้งนะ เผื่อฉันจะเก็บเอาไว้ใช้อีก
ค่ะ คุณคะคุณคะ ขอโทษนะคะ คือว่ามาหาคงที่ธีรชัยช่วยตามให้อ้วนหน่อยได้ไหมคะ
ธีรชัยไหน แล้วป้าเป็นอะไรกับเขา
คือธีรชัยที่อีเป็นเจ้าของบริษัทนี้ไงฮะคืออ้วนนะเป็นแม่ของอีค่ะ ก็จะมาบอกว่าตอนนี้อาป้าของอีกำลังป่วยค่ะ
ที่นี่ไม่มีคนชื่อธีรชัยหรอก ป้ามาผิดที่แล้วล่ะ ป้าไปซะเถอะ วันนี้วันมงคล ป้าอย่ามายืนเกะกะหน้าบริษัทฉันเลย
แต่มีคนบอกว่าอีนะเป็นเจ้าของบริษัทนี้นะคะ
เอ๊ะ ก็ฉันบอกอยู่ว่าไม่ใช่ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง
น้องฉลาดจ้าน้องฉลาด
มา
เลิกร้องไห้สักทีได้ไหมมา อยากให้คนเขาแห่มาดูทั้งบริษัทยังไง
ทำไมเราสองคน ต้องโกหกว่าด้วย เปิดบริษัทออกใหญ่โต ทำไมถึงไม่บอกอัวไม่บอกป้าเลยสักคำ
เฮ้ย แล้วมาจะให้อัวทำยังไงอะฮะ พ่อตากับแม่ยายอัวเขาไม่ชอบที่ป้ากับม้าขายข้าวมันไก่อะ ขืนบอกไปแล้วเขามาโกรธอัวเนี่ยนะอัวพังสิ นี่ บริษัทเนี่ย เขาก็เป็นคนลงทุนให้ทั้งนั้นน่ะ
แล้วก็เลยพลอยรังเกียจอาชีพของพวกอัวไปด้วยอย่างนั้นเหรอ อย่าลืมนะ ว่าเงินที่พวกลือไล่กิ่งไล่ใช้ ไล่เรียนหนังสือ จงไล่หลิบไล่เรียนมาจนทุกวันนี้ มันก็มาจากเงินที่ไล่จากการขายข้าวมันไก่ทั้งนั้น แล้วที่อัวมาวันนี้นะ อัวก็แค่จะมาบอกว่า ตอนนี้อาป้าของลืออีกกำลังป่วยหนัก ลือสองคน พอจะช่วยค่ารักษาได้บ้างไหม
มา เดือนเดือนนึงม้าขายข้าวมันไก่ได้ตั้งเยอะ อ้วรู้หรอกนะ เจ็บป่วยแค่นี้ไม่มีเงินรักษา ต้องมารบกวนพวกอ้วเลยเหรอ
พวกเราไม่ได้มีเงินมากมายหรอกนะม้า บริษัทเนี่ยมันก็เงินคนอื่นเขาทั้งนั้นน่ะ เอาอีกสักปีสองปี มีกำไรก่อนแล้วกัน ม้าเข้ามาไถพวกอัว อ่ะ แล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยนะ ม้าอย่ามาที่นี่อีกเลย มันอายคนเขาอะ
รับแขกต่อเลยเฮีย
มาแล้วเหรอครับสแกนเนี้ย ผมมือจะพันกันอยู่แล้วเนี่ย
ทุกทีทุกทีหรือว่าช่วย เออ แล้วถ้าแกลึกไปไหนอ่ะ
เห็นบอกว่าท้องเสียเข้าห้องน้ำตั้งนานแล้วยังไม่ออกมาเลยครับ
งั้นเดี๋ยวไปดูเอง
ท้องแก่เป็นอะไรครับ
อย่าเพิ่งถามไปตามหมอเร็วไปตามหมอ
ครับครับ
เฮีย เฮียเป็นอะไรอ่ะ เฮีย เฮียเพิ่งทิ้งอัวไปนะ โอ้ย
<laughs> สนุกมากว่าชอบนะ นี่ถือว่าเป็นงิ้วตลกเรื่องแรกของเราก็ว่าได้นะ
ตอนเขียนอัวคิดแค่อยากทำอะไรแปลกๆที่คนเขาไม่ค่อยทำกันก็เท่านั้นเองครับ
<laughs> ลือเป็นคนมีพรสวรรค์สามเรื่องที่ลือเขียนเนี่ยคนดูเยอะตลอดเลย น่าจะถึงเวลาที่ลือจะเขียนเรื่องยาวได้แล้วหอเสียตึงเลี้ยงเหลียว
เรื่องยาวมันยากนะครับอาเจก อัวขอเขียนแบบนี้ให้ชำนาญก่อนดีกว่า อัวไม่อยากก้าวกระโดดครับ
<laughs> ลือเนี่ย ทำตัวอยู่เรื่อยเลยนะ <laughs> เรื่อยจำเจียมเคียมฮือ อะตือลือเมื่อกี้ข้ามขั้นไปนี่ไหนนะทำใหม่สิทำใหม่ท่าหนึ่งใหม่
อาจูอาจูอาจูทางนี้ เร็ว เร็วสิ
จะเรียกอัวอย่างนี้สิอะไร ที่นี่อัวชื่อในที เดี๋ยวใครมาได้ยินเข้าความได้แตกกันพอดี
ข้าขอโทษข้ากำลังร้อนใจอ่ะ
ร้อนใจเรื่องอะไร
นี่เท่าแก่ไม่สบายมากนะนี่ข้าเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลมานี่แหละ
ป้าเป็นอะไร
ก็โรคกลวยไตอะไรที่เคยเป็นนั่นแหละมันกำเริบขึ้นมาอีกอ่ะ แต่ว่าคราวนี้เท่าแก่ปิดไว้ไม่ยอมบอกใคร กว่าจะรู้อาการก็หนักแล้ว หมอเลยต้องให้นอนโรงพยาบาลนะ
ถ้างั้น ผมไปเอากระเป๋าตังค์แป๊บนึงนะ แล้วเราไปโรงพยาบาลด้วยกัน
เฮียเข้าไปข้างในแล้ว
นั่นนายอดิเทพเนี่ยหยง
โอ้ยช่างเหอะเฮียนี่เรารีบตามอีกทีไปก่อนเถอะแป๊บ
เดี๋ยว งั้นเราแยกกันดีกว่า หรือตามนายทีไปเดี๋ยวอัวตามนายอดิเทพเอง
โอ้ยตามใจ เฮียฟื้นแล้ว
ป้าเป็นยังไงบ้างครับ
หรือพาอัวมาที่นี่ทำไม
ป้าไม่สบายมากรู้ไหมครับ เป็นลมหมดสติไปเลย
และอาโจกับอาเกียว พวกลือไม่ได้บอกเอง
พอตื่นขึ้นมาเนี่ยก็เรียกหาลูกรักก่อนเลยนะเท่าแก่ รู้บ้างไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ
อะไร
อาโจกับอาจีว่าอีมาเยี่ยมลือแล้วนะ แต่ เห็นลือหลับอยู่อ่ะอีก็เลยกลับไปก่อน
แล้วลือพาอัวมาที่นี่ทำไม อัวบอกลือแล้วไม่ใช่เหรอเมย ไม่ต้องพาอัวมาโรงพยาบาล ลือนี่มันตึงตุง ให้อัวอยู่รักษาตัวที่บ้านเลี้ยวก็หาย มาที่นี่มันก็เปลืองเงินเปลืองทองเปล่าๆ
ป้าอย่าว่าม้าเลยนะครับ ม้าทำถูกแล้ว ป้ารู้ไหมว่าอาการป้าหนักมากนะ หมอเขาบอกว่า ป้าต้องนอนโรงพยาบาลตั้งหลายวันนะครับ